สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เวลาวันเวลาตอนนี้ สิบโมง ของวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Rin Switzerland นะคะ สำหรับเช้านี้แม่ลินก็มาอยู่ที่ข้างหน้านี้เลยค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม ดงกระเทียมป่าอีกแล้ว วันนี้มาตามดู เอ่อว่ากระเทียมป่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วค่ะ นี่ทุกคนมันบานหมดแล้วค่ะ บานดอกขาวเต็มเลยตรงบริเวณนี้ หันซ้ายหันขวาก็เป็นดอกกระเทียมหมดเลย บานขาวเต็มเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะเก็บเอา ดอกนี่แหละ ดอกบานๆนี่แหละค่ะ ไป ไปผัด นี่นะ แต่เขาก็ดอกก้านใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ ก้านใหญ่มาก วันนี้จะเอาดอกอย่างเดียวนะคะ ก้านใหญ่ๆยาวๆนี่นะ ไปผัดค่ะ ไปผัดใส่หมู นี่ วันนี้จะเน้นดอกค่ะ แต่ก็จะมีเอาใบบ้างแหละเนาะ แต่ไม่เอาเยอะ สวยมากเลย ทุกคนดูสิ แล้วก็ก้านเขาก็อวบนะ อวบค่ะ ก้านอวบ ก้านอวบ โห อยากมีเพื่อนมาเก็บเนาะ อยากชวนเพื่อนๆมาเก็บด้วย นี่ นี่ มันก็อาจจะช้านะคะทุกคน เก็บดอกกระเทียมเพราะว่ามันไม่ได้แบบ อ่า ไม่ได้ใช้มีดตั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 ดเหมือนเขาเอาเวลาเราเอาต้นนะเนาะ ถ้าเราอย่างเราเอาใบเราก็จะใช้มีดตัดไปเลยใช่ไหม นี่ ก็คือฝรั่งส่วนมากเขาจะไม่กินกระเทียมนะคะทุกคน เขารัง บางคนเขาจะรังเกียจเลยนะว่ากลิ่นมันแรง แต่เขาไม่รู้หรอกว่ามัน มันหวานมากเลยนะ มันเยอะมาก ดอกขาวๆทั้งนั้นเลย ขาก็อวบ ดอกก็สวย เยอะจนไม่รู้ว่าจะเก็บดอกไหนเลยค่ะ นี่ หืม มี ขาอวบมากเลย กระเทียมจ้ากระเทียม กระเทียมป่าขาอวบๆค่ะ ดอกกระเทียมป่า นี่ อุ้ย นี่ เก็บทีสี่ดอกเลยค่ะ มันเยอะเราเลือกได้นะ หืม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ กระเทียมป่าของแม่ลินก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน เอาพอได้กินค่ะแม่ลินไม่เอาเยอะ เอาแค่นี้พอแล้วค่ะ ได้กินหลายวันอยู่ สาม โอ้ย กินเป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี้ก็ไม่หมดหรอก เพราะว่า <laughs> กินคนเดียว นี่ค่ะ มันยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะ คือมันเป็นดงเลยเนาะ ตรงโน้นก็มี ตรงนี้มันดอกมันดอกมันร่วงแล้วค่ะ มันก็จะเหลือเป็นเมล็ดเป็นเม็ดๆเนาะ ก็ร่วงไปอีกปีหน้าก็เพิ่มขึ้นมาอีก กระเทียมป่าจ้ากระเทียมป่าจ้ามาเก็บดอกกระเทียมป่าค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกขาวเต็มเลยโน่น ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับมะลินใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ สวัสดีจ้า